ครับนี่ก็มาเดินตลาดช่อระกาครับนี่มาพ้อนี่นะครับ ของดีบ้านเรา อิหยังครับนี่ดอกกระเจียว เหมือนกระเจียวครับกระเจียวกระเจียวดอกกระเจียวโอ้ยอ่อนอีหลีอันนี้ก็ถือว่าอ่อนอีหลีเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่อนดีโพด เอาพอดีละมีแจ่วเห็ดวะไปกินกับแจ่วเห็ดได้บ่ฮึ เอาได้ได้อยู่ซั่นว่าเอาลองมึงอันเดียว
เป็นกระเจียวหวานแล้วน่ะ
ติ
แม่น
อืมกระเจียวหวาน โอ้ อืมเอาเอาไปส่ำนั้นล่ะก่อนก็ เดี๋ยวเด้อหาเบิ่ง หาเบิ่งมีอิหยังอีกแหน่ ตลาดนัดช่อระกานะครับ ตลาดนัดช่อระกาดิครับแม่น มีหลายอย่างหลายแนวนะเบิ่งเอานะพริก พริกหยวกถุงละเท่าใดเนี่ย ได้หลายอยู่เดะล่ะนี่ บักเขือก็ยี่สิบโอ้ยี่สิบนะถ้าว่าแก้วเนี่ย กินได้ครอบครัวใหญ่เลยนะนี่นี่ เขือโอ้งามอีหลีครับนี่ อันนี้ก็มาพ้อกระเจียวนะสัญลักษณ์ของชัยภูมิบ้านเราเอาจ่ายตังค์มันก่อนเดี๋ยวข้าจะเว้าแล้วลืมจ่าย โอ้โหระพาเอาเอาส่ำนั้นล่ะครับ นี่อ่าบัว เม็ดบัวเม็ดบัวดอกบัวก็ประมาณสิบยี่สิบบาทยี่สิบบาทนั่นแหละครับ โอ้ยหอมหอม เดี๋ยว ครับขอบคุณครับนี่อันอันหอมเท่าใดเนี่ยฮะ
หอมยี่สิบจ้ะ
อืม ยังยังบ่เอาดอกครับ ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตังหลุดมือย่างไปเบิ่งร้านใหม่ร้านใหม่ ฮ่านี่ล่ะไปกินกับแจ่วเห็ด มันแม่นบ่ล่ะครับกินกับแจ่วเห็ด บ่รู้คือกันนะไปจัก เอาไปลองกินเบิ่ง จริงๆนะวันนี้ว่าจะ นี่นี่ <laughs> หัวหมูย่างนี่หยังเนี่ยพวกพวกเนี่ยประมาณยี่สิบบาทยี่สิบบาท แต่ว่าคนหลายโพดก็เลย ขี้คร้านท่าดิครับแม่น หรือสิเอาอันนี้บ่ยังบ่รู้คือกันนะสิเอาบ่ โอ้ พู้นน่ะ <laughs> เบิ่งเอาครับนี่ <laughs> เอ้าหน้าจอหลายตัวเนี่ยหาขวบมันเดี๋ยวปิดปึ๊บ <laughs> หน้าจอหลายน้ำเข้าน้ำเข้า พู้นน่ะครับ ผู้ใดย่างตก โอ้เขาก็มีตาอยู่ดอกเจ้าก็ว่าไป พู้นน่ะพริกเอาพริกตาดำตาแดงโอ้ย ของแซ่บเดะเนี่ย พู้นน่ะโตอันแมงดาโอ้ย <laughs> ติดตีน แมงดาน้ำพริกแมงดานี่คือสิแซ่บเดะ แต่ว่าอยากซื้อจักยี่สิบบาทเพิ่นสิขายให้บ่น้อบาด แมงดาเด้อครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อยี่สิบบาทขายอยู่บ่
บ่ขายค่ะ ขายขีดละสี่สิบบาท
อะ โอ้ของของแพง <laughs> เพราะว่าถ้าซื้อไปหลายจั่งว่าล่ะมัน แต่ว่าน้ำพริกเนี่ยอย่าให้เกินถ้าว่าเกินสามสิบ หรือว่าสี่สิบ เจ้าแดกบ่ได้ติครับ <laughs> เจ้าก็เว้าไป เอออาจสิแดกบ่ได้อะล่ะเออ มันก็ถ้าว่ายี่สิบมันก็พอได้อยู่ก็ตักตามปริมาณเงินเพราะว่าก็เคยเคยขายอัน กับข้าวมาแต่ก่อนอยู่เออ อาชีพพ่อค้ามาแต่เก่าแต่ก่อนอยู่ โอ้ย พู้นน่ะเสียงเพลง ผมสิจบการ อ่ารีวิวแค่นี้แหละครับตลาดนัดช่อกาเพราะว่า เสียงเพลงมันอยู่พู้น เสียงเพลงมันบ่ได้เดี๋ยวมันมันเข้าแล้วมันก็สิตัดไปตัดไปเนาะเอาได้อันเดียวก็พอแล้ว กินกับกินกับแจ่วเห็ดกินกับแจ่วเห็ด <laughs> มันแม่นบ่ล่ะครับเออบ่รู้คือกัน <laughs> อืม ว่าแต่ว่าแต่กินบ่ท้องเสียก็เอาเด้ออะเอาละเอาละเอาละ ครับจะถอยมาก่อนถอยมาก่อนเพราะว่าอั่น พู้นน่ะเสียงดนตรี ดนตรีเขาแทรกเข้ามาใน YouTube ไม่ผ่านกฎ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> มันจะบล็อก อ่าลิขสิทธิ์เขาลิขสิทธิ์เขาครับ เสียงเพลงก็อยู่ข้างหน้าพู้นล่ะนี่ก็พอแล้วโอ้โอ้ ตายตายตาย <laughs> อุ๊ย หนองน้ำแบบนี้ควายมักเถอะเดะครับ <laughs> โอ้ยเจ้าว่าควายจั่งใด ตลาดนัดแต่ว่ามันเป็นบวกเป็นบวกถ้าว่าควายเข้ามาก็บ่แน่เด้อล่ะ ควายอาจสิมาเล่นหม้องนี้ก็ได้เจ้าก็เว้าไปเอ้าเอาขำๆฮาไป จักก็สิเป็นจั่งใดอั่น มันสิติดลิขสิทธิ์เขาบ่ <laughs> ถ้าว่าเสียงเพลงเข้ามาอาจสิติดลิขสิทธิ์นี่หมูถูกบอกเลยนี่ครับหมูถูกหมูถูก ถูกบ่ถูกนะครับร้อยเดียวร้อยเดียวเนี่ยนะครับเนี่ยอ่าอาทิตย์ที่แล้วผมมาได้ร้อยสิบบาทร้อยสิบบาท มื้อนี้ร้อยเดียวติครับแม่น บ่แม่นร้อยเดียวก็เสียวได้เนาะเจ้าก็เว้าไปบ่แม่น อืมเสียวได้จั่งใด หมูดีหมูเนื้อดีเอ้าย่างเข้าไปเบิ่งหน่อย มันพอดีเข้าเข้ามาตอนแรกก็ว่าสิซื้อเนื้อหมูไปเฮ็ดน้ำตกพอดี อ่า ภรรยา <laughs> เพิ่นอั่นเฮ็ดอิหยังไว้อะอั่น มื้อนี้บ่ต้องซื้อมาเด้อ ไปเอาไว้ มีเจ้าเฮ็ดแล้วบ่ต้องซื้อดอก <laughs> ภรรยา <laughs> หือ เอิ้นเมียก็ได้ตั่วเออเมียก็ได้แล้วแต่ <laughs> นี่ครับเพิ่นหั่นมาให้น่ะร้อยหนึ่งน่ะ เห็นบ่ครับ เนี่ยมาเบิ่งเอา โอ้ยอันนี้ก็คือเอาไปทอดเอาไปทอดเอาไปหมักได้เลยเพราะว่าเขาหั่นมาแล้ว คิดค่าหั่นอยู่บ่ครับเนี่ย
นี่นะครับ ราคาคิดรวมค่าอาหารแล้ว
นานคิดรวมค่าหั่น
โฆษณาให้แหน่จ้า
จะไปหาไสสิไปหาไสครับเนี่ยคิดค่าหั่นน่ะ อือ พู้นล่ะ ยุมเอายุมเอา นี่ถือว่าหมูหมูสภาพเนื้อดีมากนะ มันแม่นบ่ล่ะครับ เอ้าแม่นบ่แม่นเจ้าเบิ่งเอาพุ่นน่ะ ครับ เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อแทรกมันเนี่ยสุดยอดแล้วครับ เนื้อแทรกมัน มันจะเป็นเนื้อแล้วก็มีแทรกมันนิดนึงเนี่ยนะแล้วที่นี่เอาไปหมักก่อนเด้อถ้าแบบว่าอยากรสชาติดีเอาไปหมักก่อน หมักหมักจักชั่วโมงครับโอ้ย เอาประมาณจากสองชั่วโมงก็พอแล้วแล้วก็พอหมักเสร็จแล้วก็ใส่น้ำใส่เกลือน้ำตาลหรือว่าจะ เอ่อ น้ำมันหอยจักหน่อยครับ ถ้าว่าเฮ็ดเค็มหลายก็บ่เป็นตาสิกิน มันเค็มโพดนะครับแล้วก็แนะนำกันไปครับผม ก็เคยเป็นพ่อค้าเก่าเฮ็ดกับข้าวมาก็เนื้อหมูถือว่าสดมากครับนู่นเบิ่งเอาครับเนี่ย อ่าแนะนำเฮ็ดน้ำตกก็แซ่บ หมูมันจะมีน้ำมันแทรก เป็นเอ็นอิหยังประมาณนั้นล่ะครับเนี่ย เนี่ยเบิ่งเอานะครับ โอ้เอาไปย่างครับ แต่ว่าถ้า จะให้ย่างแซ่บก็ต้องเอาหมักไว้นะ นะไปหมักไว้ก่อน หมักไว้มันจะแซ่บครับ มันจะนุ่มมันแหละว่าไง ถ้าว่าเฮ็ดน้ำตกนะ ถ้าจะทำน้ำตกก็เอาไปหมักไว้ ถ้าว่าจะเอาไปทอดก็ได้คือกัน หมักไว้ได้คือกัน อันนี้ อันนี้หมูหยังครับนี่ สงสัยหมูสี่ชั้น เจ้าก็เว้าไป หมูสามชั้นต้องมีดอกสี่ชั้นนะแต่บ่แน่นะไปนับเบิ่งก่อนนะหนึ่งสองสามสี่โอ้หมูสี่ชั้นเนี่ย
พี่ท่านนับ
โอ้ นะ
นับให้
แน่หมูสี่ชั้น ของเพื่อนน่ะขายสามชั้นของเราขายสี่ชั้นครับมองนี่แล้วเนี่ย
คะเดี๋ยวจะไปติดตามเนี่ย
อ๋อช่องชัชชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานี่นะครับ ส่วนมากก็จะรีวิวขายรถแต่มื้อนี้มาอัน
มาเดินตลาดนะ
มาเดินตลาดกับไทย <laughs> ปกติก็ขายรถขายหยัง ครับนี่ก็เดินเข้ามาเลยครับแล้วนี่เสียงเพลงหายไปแล้วก็ท้ายเด้ ย่างเข้ามาโลดครับ นี่โอ้ยหมูหมูงามหมูงามครับ งามบ่งามเบิ่งก็ฮู้แล้วครับน่ะเจ้าเหี่ยวสีขาวหรือสีแดงนะ ตัดสีขาวก็อันนี้ สีแดงก็อันนี้ ผู้ใดมักแดงๆก็เลือกเอา อ่ามักแต่นี่ก็งามครับ ตัวนี้ก็งามเนาะ นะไปมักอยากมักแบบใดครับ เดี๋ยวผมก็สิไปแล้วล่ะ อืมหั่นให้พร้อมหมู่นะครับ อืมหรือไปหั่นเองก็ นี่ครับเนี่ย
เดียวค่ะรวมได้เลยจ้า
ร้อยเดียวรวมได้เลยร้อยเดียวรวมได้เลยมันจะไปหาใส่หรอครับนะ อาทิตย์ที่แล้วนะผมมาร้อยสิบบาท อาทิตย์นี้มาร้อยเดียวอ้าวมาได้ตลาดนัดช่อระกาบ่ฮู้ได้ <laughs> ว่าอาทิตย์หน้าราคามันขึ้นลงนะครับ ราคามันขึ้นลงได้ครับ บ่ได้ปีนขึ้นหรอกดูครับโอ้ สิปีนขึ้นได้ มันขึ้นลงตามราคาหมูเขา อันนี้ก็ถือว่าถูกแล้วนะ ถ้าเป็นที่อื่นน่ะเขาก็เขาก็ขายอยู่ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ ที่เขาหั่นมาก็ร้อยกว่าบาทร้อยยี่ร้อยสามร้อยร้อยห้าก็มี อันนี้ก็ถือว่าเขาเนี่ย อย่างนี้ผมแนะนำเลยเนี่ยไม่ต้องไปหั่นเองนะเนี่ย ได้เลยตัวนั้น แต่ว่า แต่ว่าตังค์ผมเนี่ยเหลือ <laughs> เหลือแค่นี้ผมว่าจะเอาจากร้อยแต่บ่เอาแล้วล่ะเนาะ ไปแล้วครับ ก็ปิดท้ายกับอันนี้ล่ะหมูดีหมูถูก อืม <laughs> มาย่างก็ได้อันดอกกระเจียวดอกกระเจียว เงียบนี่ <laughs> ดอกกระเจียวไปกินกับแจ่วเห็ด มันแม่นบ่ล่ะครับโอ้บ่ฮู้นะ ระวังเจ้าตกบวกน้ำเด้อ <laughs> ย้านอยู่เจ้าก็เว้าไป อืมพู้นล่ะเดี๋ยวเพิ่นเอาควายมานอนเจ้า อันนี้บ่มีเสียงแล้วอะ บ่มีเสียงเพลงก็น่าจะได้โอ้ ไปไปไปย่างย่างไปพี่ก่อน พู้นน่ะ อืมเสียงเสียงอ้ายพงษ์สิทธิ์เข้ามา <laughs> ติดลิขสิทธิ์บ่น้อมัน ย้านอยู่ เปิดเพลงอ้ายพงษ์สิทธิ์เนาะ พงษ์สิทธิ์คำเหลาติครับบ่แม่นเจ้าพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ เออ บ่แม่นคำเหลาคัมภีร์คัมภีร์ ติดลิขสิทธิ์บ่น้อเนาะคำถ้าว่าติดลิขสิทธิ์อะผู้ใดเบิ่งก่อนฟ้าวมาเบิ่งโลดอืมถ้าว่าติดลิขสิทธิ์ผมลบเลยเด้ <laughs> หรือบ่ซั้นมื้อหลังค่อยมาตัดต่อใหม่ครับ ก็ย่างกลับย่างกลับย่างกลับ เอาละครับนี่ก็ตลาดนัดช่อระกาช่อระกาพุ่น ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตลาดนัดช่อระกา <laughs> ครับ มาโลดใหญ่สุดแล้วนะครับเนี่ยในผมว่าในเขตอะ ตลาดนัดเนี่ยพูดถึงตลาดนัดในเขตอำเภอเมืองก็ได้ตลาดนัดเอ่อ ช่อระกาแล้วตลาดนัดบ้านข่าวนะเออ หรือว่าจะตลาดนัด อ่าบ้านค่ายอีกเออก็ใหญ่เหมือนกันนะถ้ามาเส้นนี่ฟังนี่ เขตอำเภอเมืองเนี่ยตำบลนาฝายก็ตรงนี้แหละครับเนี่ยตำบลนาฝายก็ใหญ่สุดแล้วใหญ่สุดแล้ว ปัด ผู้ใดอยากเบิ่งผู้สาวที่ไทย เจ้าก็ว่าไปเอา ซูมให้เบิ่งนะครับเอาได้ได้ได้ พุ่นล่ะย่างไปแล้วพุ่นล่ะ เจ้าก็ว่าไป เข้าไปถ่ายใกล้ได้บ่ครับโอ้ย เดี๋ยวก็สิว่า อย่าไปถ่ายใกล้หลายเดี๋ยวเขายึด มันนี่บ่ดีมันบ่ดีเอามาถ่ายเรื่องตลาดนี่เป็น เอาละครับนี่พอแล้วพอแล้วฝากติดตามก็ได้เอ้า ย่างมาอีกรอบนึงถ่ายให้เบิ่งได้เพียง บ่เจ้าก็เว้าไปสิถ่ายจั่งใดเนาะ เอาละเอาละกับกับบรรยากาศนี่แหละครับนี่ตลาดนัดช่อระกาผมบ่อยากย่างเข้าไปไกลเพราะว่ามื้อนี้ก็โอ้ยเฮ็ดงานเมื่อยหลาย <laughs> คือว่าเมื่อยน่ะครับ โอ้ยให้ไปตักนงตักแหนประมาณ ถ้าคิดประมาณประมาณอั่นห้าร้อยกิโลได้ ป๊าดปานนั้นติครับแม่น เพิ่นใช้เฒ่าแก่เพิ่นใช้ตักตักนงตักแหนอยู่ในทรงในสระเนาะ <laughs> ครับ จักมื้อนี้ไปเฮ็ดงานได้บ่ <laughs> เว้ากับเฒ่าแก่แล้ว มื้ออื่นผมบ่มาเฮ็ดงานเด้อครับ ผมมันเมื่อยล้าแขนหลาย <laughs> นี่แหละ จริงๆก็อยากจะถ่ายให้ท่านได้ดูนะ เข้าไปข้างใน แต่ว่า โอ้ย มื้อนี้ <laughs> สภาพบ่ไหว <laughs> สภาพบ่ไหวเลย ก็เอา เอาถ่ายแบบขำๆหา แต่ว่าเรื่องมันมีเสียงเพลงก็จักจั่งใด ถ้ามีเวลาตัดให้ท่านได้เบิ่งก็ค่อยว่ากันครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัชภูมิให้นำในการรีวิว อ่า เขาเรียกว่า อ่า ตลาดนัดมื้อเนี่ย ปกติก็เป็นการรีวิวรถรีวิวหยังกันล่ะ มื้อนี้ก็มาถ่าย ถ่ายตลาดนัดให้ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัชภูมิให้นำครับ ถ้าว่าการคนมาเบิ่งดีก็อาจสิถ่ายหลายนะ ในการ อ่า ที่ว่า อ่า เพิ่นมาซื้อของในตลาดนัดเนี่ยอาจสิถ่ายหลายกว่าเก่าครับ เบิ่ง เบิ่งก่อนว่าคนเบิ่งหลายหรือบ่หลายนะครับ <laughs> ปกติถ้าว่าได้รถก็โทรมาโลด ทักมาโลดครับ ช่องชัชชัยภูมิครับผม